ไปดูบอลไทยกันก่อนเมื่อวานนี้มีไทยลีกเตะกัน1คู่นะครับก็เมื่อวานนี้อุทัยธานีเปิดบ้านเจอกับหนองบัวพิชยะและที่บ้านของอุทัยธานีที่สนามกีฬากลางจังหวัดอุทัยธานี เล่นไป39นาทีเบนจามินเดวิสครับนักเตะคนนี้ทีมชาติไทยอยู่ในช่วงที่ฟอร์มกำลังดีแล้วนะนี่
ค่ะ
ตอนทีมชาติไทยผลงานดีมากจังหวะดึงซ้ายดึงขวาแล้วยิง
อืม อืม
ให้ทางอุทัยธานีขึ้นนำ 1-0 โอ้โหยิงสวยมาก นำ 1-0 แล้วก็ลูก2เนี่ยถัดมาแค่2นาทีสวยเหมือนกันเป็นเตียโก้อเวสปั่นโค้งๆนอกกรอบเขตโทษบอลเช็ดเสาเข้าไปอย่างสวยงามยิงเสร็จควันขึ้นตลอดเลยนะ
ใช่
เขามีเขา
เพราะว่าเป็นจังหวะแบบว่าดีใจอะไรอย่างงี้
อ๋อ นะ
เฉลิมฉลองหน่อยนี่นี่เห็นไหมคะ
ครับ นะมีควันตลอดเลย
ค่ะ
หมุนแค่10 ลูกเนี่ย <laughs>
<laughs> กลับบ้านจมูกไหม้
มีถึงไหม <laughs> นะ
ค่ะ
แล้วก็ลูกสามเป็นอ่องทูนะ
อืม
ที่ยิงให้อุทัยธานีเอาชนะไป 3-0
ค่ะก็ตอนนี้ขึ้นมาอยู่อันดับที่ 8 ของตารางแล้วนะคะทะยานจากโซนท้ายตารางนะคะเพราะว่า
ครับ
3 เกมเนี่ยอุทัยธานีโอ้โหแนวรุกดีเหลือเกินชนะมา 3 เกมรวดแล้วก็เป็นการยิงได้ 3 ประตูทั้ง 3 เกมเลยด้วยก่อนหน้านี้นี่ชนะสุโขทัยมา 3-0
ครับ
นะคะแล้วก็ไปเยือนระยองชนะมา 3-2 และเกมนี้นะคะก็ถล่มหนองบัวไปอีก 3 ประตูต่อ 0 นะคะเรียบร้อยนะคะอยู่อันดับที่ 8 ตอนนี้
ครับ
มี 28 คะแนนค่ะ
ส่วนหนองบัวเนี่ยไม่ชนะมา5เกมหลังสุด
อืม
อยู่อันดับ
ค่ะ
14 มีอยู่21คะแนนอยู่ในโซนตกชั้นนะครับตอนนี้แต้มห่างจากโซนอยู่รอดอันดับ13ระยองอยู่1แต้ม
อืม
ก็ถือว่ายังมีลุ้น
ค่ะ
เกมต่อไปเดี๋ยวอุทัยธานีเปิดบ้านเจอกับขอนแก่นนะครับ22กันยายน ส่วนหนองบัวไปเยือนทรูแบงคอกโหหนักนะ
ค่ะหนองบัวหนักหน่อยนะคะแต่ว่าอุทัยเนี่ยไปเจอ
ชอบจริงเลย
ทีมบ๊วยนะ
ยิงเสร็จแล้วมี ขึ้นตลอดเลยอ่ะ
นึกว่าอยู่
คนกดเนี่ยต้องคอยดูตลอดนะ
<laughs> ไม่ใช่
แล้วถ้าเข้าแล้ว VR รีบคืนอ่ะ ก็กดไปแล้วอะเนาะก็ต้องเอาไปก่อน
ตามไปโกยควันคืนอย่างเงี้ยเหรอคะ
อยากจะถามว่าได้ทั้งหมดกี่ครั้งอ่ะ
<laughs>
<laughs> ถ้ามีกันสักเสมอกัน5-5เนี่ยมาทุกลูกไว้
แต่ถ้าเป็นเกมแดงเดือดที่ 7-0 นี่ไม่ได้นะเปลือง
ทำไมต้องยกตัวอย่างคู่นั้นเลยครับบอลมีตั้งเยอะตั้งแยะอ๋อนะ
<laughs> มันเยอะมันเยอะมันเยอะ <laughs>
อันนี้คือว่าเจ้าบ้านโอเคไงเจ้าบ้านยิง3ลูกเลย
ค่ะ แล้วช่วงนี้ยิงเยอะด้วยนะคะอุทัยธานียิง 3 ประตูได้เกือบจะทุกนัดเลยนะคะตอนนี้แล้วเดี๋ยวไปเยือนขอนแก่นด้วยเดี๋ยวก็ได้อีกอ่ะเดี๋ยวทำอีก <laughs> ค่ะ
ครับ ใช่ นะแต่ทำไปเรื่อยๆนะ